วันนี้ อยากจะมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีของประเทศจีนนะครับ และ บริษัทแรกที่เราจะแนะนำก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Bytedance นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จัก Bytedance นะครับ แต่ถ้าเราพูดว่า Bytedance เป็นเจ้าของ TikTok เชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จัก TikTok เป็นอย่างดีนะครับ ช่วงวิกฤตอย่างโควิด -19 อย่างเงี้ย มีคนอพยพไปอยู่ใน TikTok เยอะนะครับ โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศไทย รวมถึงดาราหลายๆคนก็เริ่มใช้ TikTok แล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ยมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อ Tech Titan of China นะครับ หลายคนอาจจะรู้จักบริษัท tech อย่าง Google Facebook Microsoft Amazon ที่มาจากฝั่งอเมริกานะครับ แต่ขอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย บริษัทของประเทศจีนก็มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ TikTok นะครับ TikTok เป็นไลฟ์ วิดีโอนะครับ ก็เราสามารถอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปได้นะครับ 15 วินาที ในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วคุณก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้น ถ้าคุณอัปโหลดวิดีโอเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนเป็นอย่างมากนะครับ ประเทศจีนนั้นชื่อ TikTok แปลงเป็นภาษาจีนว่าโดยินนะครับ ผมไม่แน่ใจอ่านผิดหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ ความเจ๋งของมันก็คือ 15 วินาทีนี่แหละครับ ทำให้ TikTok เนี่ยมีคนอพยพไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เยอะมากนะครับ สำหรับประเทศไทยตอนนี้นะครับ แต่ที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่มานานแล้ว นะครับ โดยปีที่แล้วนะครับ จากหนังสือ Tech Titan of China ก็ได้บอกว่า TikTok เนี่ย เป็น สวัสดีครับ มีคนมาดูนะครับ สวัสดีครับ พี่จอยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ สวัสดีนะครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับ TikTok ก็เป็น หนึ่งในยูนิคอร์นนะครับ ที่ มีเงินลงทุนมากที่สุดในโลกนะครับ ยูนิคอร์นสำหรับคนที่อยู่นอกวงการ tech หมายถึงบริษัทที่มีมูลค่าจากนักลงทุนเกิน 1,000 ล้านเหรียญ US นะครับ และ TikTok เป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุด สำหรับ Tech Startup ในปีที่แล้วนะครับ อ๋อบริษัทไม่ได้ชื่อ TikTok นะครับ บริษัทคือ Bytedance นะครับ ความเจ๋งของมันก็คือ มันจะทำให้วิดีโอคุณเนี่ย ใส่เพลงได้เลยใน 15 วินาทีนะครับ และมีเอฟเฟกต์แบบเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเริ่มเล่น TikTok มันง่ายมากนะครับ และการจะทำให้มันเป็นไวรัลมันก็ง่ายมากนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการอพยพย้ายไปอยู่ TikTok ของเหล่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทยนะครับพี่เอสสวัสดีครับ โอ้โหเป็นเกียรติมากนะครับ ก็วันนี้เชื่อว่าทุกคนเห็นฟีดของเพื่อนๆ ผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ที่ Export ออกมาจาก TikTok แล้วเนี่ย มันมีความน่าสนใจยังไงก็คือว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของเด็กรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราไปถามเด็กๆ รุ่นตั้งแต่ปริญญาตรีลงไปนะครับ หลานเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะเล่น TikTok นะครับ เล่น TikTok แล้วก็บอกว่า เฮ้ย พวกลุงลุงไม่รู้จัก TikTok เหรอ โอ้ย ถ้าลุงมี IG ก็รู้แล้วนะครับ บางคนเนี่ยครับ แต่ว่า TikTok เนี่ย เป็นแพลตฟอร์มของเด็กๆนะครับ ความเจ๋งของ TikTok เจ้าของเขาบอกว่าเขาสามารถใช้ AI ในการเลือกฟีดให้คุณได้นะครับ ไม่ใช่แค่คนที่ไป follow นะครับ มันทำให้มีความสนุกในการเล่นและมีอาการติดนะครับ เรียกว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คนจีนเนี่ยติดกันมากนะครับ ติดแล้วก็สามารถแย่งเวลาจากแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง WeChat ที่เราแชทกันได้ที่คนจีนแชทกันนะครับ เราบ้านเราใช้ LINE ใช่ไหมครับ แต่ที่จีนเขาใช้ WeChat นะครับ แย่งเวลาของ WeChat มาได้เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ แอปพลิเคชันนี้มีความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขามีลิขสิทธิ์เพลงที่ไปซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นเพลงที่คุณใช้เนี่ยในคลิปวิดีโอของคุณน่ะถือว่าถูกลิขสิทธิ์เป็นส่วนมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นส่วนมาก เพราะเพลงส่วนมากที่มีลิขสิทธิ์จะเป็นเพลงภาษาจีน และเพลงของฝรั่งบางส่วนนะครับ ก็มีความน่าสนใจที่ตอนนี้โควิด -19 ทำให้คนไทยเริ่มเข้าไปอยู่ใน TikTok นะครับ มีคนอพยพเข้าไปใน TikTok จำนวนมากนะครับ เห็นดาราฟีดกันทุกวันนะครับ เต้นออกมา 5 แยกล่างนะครับ แล้วก็เมื่อวานมีเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงอะไรนะ เจนนุ่นโบไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ TikTok ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดไวรัลนี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนน่ะคงอาจจะ หาอะไรใหม่ๆลองดูนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ทุกคน ต้องอยู่ที่บ้านใช่ไหม มันก็เลยอยากจะหาอะไรสนุกๆดูนะครับ หรือว่าอยากหาอะไรสนุกๆทำ และ TikTok ก็ตอบโจทย์มาก เพราะ TikTok เนี่ย เล่นง่ายจริงๆนะครับ แต่ต้องกล้านะ ต้องกล้านะ ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมแค่เข้าไปดู เพราะเขาบอกว่ามันมีความเจ๋งในการเลือกว่า AI ของคุณเนี่ย AI เลือกอะไรมาให้คุณนะครับ และคุณจะตอบสนองอันนั้นไหมนะครับ ถ้าเป็นแฟนๆเกาหลีแบบผมเนี่ย ก่อนหน้านี้จะเป็น Any Song Challenge นะครับ ก็เห็นอินฟลูเอนเซอร์ของเมืองไทยหลายคนเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เจนนุ่นโบมั้งครับ นะแต่เห็นเล่นกันนะครับ วันนี้เจนนุ่นโบนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีคลิปที่มีคนเต้น 15 วินาทีนะครับ เต้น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  แล้วแยกร่างออกมาเป็น 5-6 ร่างนะครับ อันนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คุณเข้า TikTok แล้วคุณเลือก แบบเอฟเฟกต์แบบเดียวกัน แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ การสร้างเอฟเฟกต์ใน TikTok เนี่ย มันเป็นการทำการตลาดของ TikTok นะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์หนึ่งราคา ไม่ได้ถูกเลยนะครับ และผู้ใช้กำลังโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันจากประเทศจีน ที่ประสบความสำเร็จใน ประเทศจีนและนอกประเทศจีนอย่างท่วมท้น ใช้คำว่าท่วมท้นได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย tech startup จากจีน หรือบริษัท tech ของประเทศจีนเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดนะครับ รอบตัวเราเนี่ยมีบริษัท tech ของจีนกี่อันนะครับ อยากให้ทุกคนลอง นึกดูแล้วก็ ลองคิดดูว่า จริงๆแล้วอะเราใช้สินค้า tech ของประเทศจีนเนี่ย ไม่น้อยกว่าของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ถ้าใครมี เสี่ยวมี่นะครับ เสี่ยวมี่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปนะครับ และ เสี่ยวมี่นี่ก็เป็นหนึ่ง เจ้าที่เป็น tech startup หรือเป็นบริษัท tech ที่ยิ่งใหญ่ ในประเทศจีนที่ออกมาเติบโตนอกประเทศจีนได้นะครับ นอกจากนี้ วันนี้คิดว่าทุกคนคงจะซื้อของ Lazada บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็มาจาก tech เจ้าใหญ่ของจีนนั่นก็คือ Alibaba นั่นเองนะครับ ที่เข้ามาซื้อ Lazada นะครับ เมื่อก่อน Lazada เป็นบริษัทของ สิงคโปร์เนาะ และ มีใครใช้ WeChat บ้างไหมครับ อาจจะไม่ใช้ถ้าไม่ได้คุยกับคนจีนนะครับ แต่ถ้าพูดถึง อีกอันนึง ผมเชื่อว่าหลายคนใช้นั่นคือ JOOX นะครับ Music Streaming อันดับหนึ่งของเมืองไทยเนาะ จูกมีคนใช้แน่นอนครับ อันนั้นก็มาจากยักษ์ใหญ่ของจีนที่ชื่อ Tencent นะครับ Tencent เจ้าของเดียวกับ WeChat นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ในวิดีโอไลฟ์ถัดๆไปนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์นิดนึงครับว่า อยากฟังเรื่องราวของบริษัท เทค ที่เป็นของจีนเนี่ย บริษัทไหนบ้างนะครับ ถ้าผมมีข้อมูล หรือไม่มีข้อมูลก็ตาม จะหามาให้ นะครับ จะหามาให้เพื่อเอามาเล่าให้ฟังกันในช่วงนี้ เป็นช่วงที่แบบ ประเทืองปัญญาเนาะจริงๆประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีไม่แพ้กับฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็มี case study ที่น่าสนใจจากประเทศจีนหลายๆเคส ที่น่าจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ เราจะเห็นแล้วว่า จริงๆแล้ว ประเทศจีนเนี่ย มีความเติบโตทางแง่ของเทคโนโลยีไม่แพ้ประเทศฝั่งตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาที่เป็นต้นกำเนิดซิลิคอนวัลเลย์นะครับ ที่จีนเขาก็มีชื่อนะครับเขา ในหนังสือ Tech Titan of China เขาตั้งชื่อเล่นๆว่า Dragon Silicon Valley ก็ชื่อก็เพราะดีนะครับ แล้วก็ดูยิ่งใหญ่ สมเป็นประเทศจีนดีนะครับ มีคนถามว่าไลฟ์อะไรนะครับ ก็ ว่างๆพี่ อยากมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ มันมี ความเคลื่อนไหวอะไรจากฟากโลกของเราบ้างนะครับ ก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความเคลื่อนไหวทางแง่ เทคตลอดเวลา แม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตของโคโรนานะครับ การ เกิดวิกฤตนี้ทำให้มีบริษัท ได้รับกำไรและการเติบโตขึ้นมหาศาลนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงใช้แอปพลิเคชันอย่าง Zoom บ้างนะครับ Zoom ก็เติบโตในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่กอบโกยของบริษัทเทค บางบริษัทนะครับ เราไม่ขอยกชื่อแล้วกัน แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าตอนนี้ใครกำลังเติบโตบ้างนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราน่าจะรู้ไว้นะครับ แม้ว่าจะ ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ แต่รู้ไว้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่า ประเทศจีนจะมีอิทธิพลกับ ประเทศเราและพฤติกรรมการใช้ เทคโนโลยีของเราเนี่ยไม่มากก็น้อย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือใครรู้สึกว่ามีมาตั้งแต่อดีตแล้ว อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าตอนเนี้ย ทุกคนมีสินค้าจาก บริษัทเทคจีน นะครับ กี่อันนะครับ ไม่นับสินค้าที่ made in China นะครับ สินค้าเกือบ 99% made in China หมดนะครับ แต่สินค้าที่เป็นเทคของจีนเนี่ยมีกี่อัน นะครับ บ้านใครใช้เสี่ยวมี่บ้างนะครับ ถ้ามีเสี่ยวมี่มีอุปกรณ์เสี่ยวมี่กี่อันนะครับ ช่วย คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะมี เครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่อยู่ด้วยซ้ำนะครับ ในแวดวงของเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักเนี่ย ก็มีคนใช้เครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่เยอะ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็มีใช้เครื่องฟอกอากาศของเสี่ยวมี่นะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์ของเสี่ยวมี่หลายๆอย่าง เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คงลาไปเท่านี้นะครับ ก็ ประมาณ10นาทีแล้ว หวังว่าทุกคนจะมาติดตามในสัปดาห์หน้าว่ามีอะไรมาเล่าให้ฟัง เพิ่มนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมาเล่าถึง เสี่ยวมี่ให้ฟังดีไหมครับ จริงๆแล้วประวัติเสี่ยวมี่ก็น่าสนใจมากนะครับ ก็เป็นบริษัทเทคเจ้าหนึ่งที่ เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ครับ งั้นวันนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ใน China Tech EP 2 นะครับ กับ เสี่ยวมี่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยน topic ไปก็แปลว่าผมลืมแล้ว ว่าผมจะเล่าอะไรนะครับ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ ได้ครับ ก็วันนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ บริษัทเทคโนโลยีของจีนเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ ก็ อยากให้มาเล่าให้ฟังว่า คิดยังไงกับบริษัทเทคของประเทศจีนบ้างนะครับ แล้วก็ อยากฟัง เรื่องราวเทคโนโลยีของประเทศจีนในแง่มุมไหนบ้างนะครับ ก็จะพยายามไปสรรหามาให้ฟังนะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาส จะเชิญแขกรับเชิญมานะครับ ก็คือผมมีคนรู้จักเป็นรุ่นน้องนะครับ ที่ไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวขอทาบทามกันดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าน้องดูอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ ขอลาไปเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเสาร์หน้ามาเจอกันนะครับ ตอน2 สวัสดีครับ